ขอซื้อ ขึ้นละ
ตายแล้วบ่เนี่ย
ยังครับยังไม่ตายครับ
วาย
ยังยังยัง
อันตรายครับพี่น้อง
บาทนี่
เออเริ่มปีแล้วครับ
ทันแล้ว
โจขาถ้วยเลย บอกเออบ่มีคนกินเลย
อืม
สังเกตเบิ้งตัวเดียว
คำเตยน้องเอ๋ยเจ้าลืมแล้วบอ คนรูปไม่หล่อ แต่ใจให้ก็หากจริงหากน้องไม่เชื่อลองรักกับพี่ยอดหญิง
สวัสดีครับผม พบกันอีกแล้วครับช่อง Kiatnamkin ครับพี่น้องครับ ก่อนอื่นครับ ก็ขอความ กรุณาขอความเห็นใจกด Subscribe กดไลค์ให้ผมในเด้อครับเพื่อที่ให้ผมมีกำลังใจทำงานทำคลิปดีๆต่อไปครับผม ก็และก็ขอขอบคุณมากมายครับผม ท่านที่กดไลค์กด Subscribe มาแล้วครับผม ครับวันนี้ครับอยู่กับผมคือครับกลางทุ่งกลางทางกลางธรรมชาติกลางป่า เสียงลมโอ้มันยามหนาวครับเข้ามาเลยครับ พอดีอาจารย์ต่อยเออพี่ต่อยน่ะโทรมาหาผมว่า เกียรติเกียรติมาหาแน่ มาหาแน่มีของกินคนเนาะ มีของกินแต่เพื่อนบอกว่าเป็นอย่างนะ เขาก็เลยไปตามไปหาเพื่อนอยู่เถียงน้อยเถียงน้อย แคมท่งเลยครับพี่น้องครับ ไปครับผม ครับผมพี่น้องมาฮอแล้วครับเถียงเถียงน้อยของพี่ต่อยครับ ตามมาครับเพื่อนมีอย่างให้ผม เซอร์ไพรส์ผมนะเนาะ พี่ต่อย เห็นยัง เฮ้ย ยังให้กิน มามึงดู โอ้ ยังนี่
หนูหนู
ห้างเองบ่
บ่ห้างบ่ได้เลยซื้อเขาเจ้า
เอาได้กินข้าวว่าได้อยู่มั้ยนะ
ได้แต่มื้อนั้นแหละมื้อนั้นบ่ได้มื้อนี้หวานหวานบ่ได้
โอ้ วันนี้ เจอคนหูจักบ่
เดี๋ยวจักเลยขอซื้อเขามานี่
บ่โอ้ตัวใหญ่ดีเนาะ น่าสิได้สักสองสามตัวอย่างนี้
ว่า
ให้อยากกินเนาะเฮา
ว่ามากิน ย่างว่ะ
บ่
ย่างพักเมื่อเมื่อวานมื้อก่อนอ้อมไปเลย
ออกไปแล้ว
ย่างมื้อนี้ย่าง
โอเคโอเคครับ
มันได้เป็นเลยนี่
พี่น้องครับอือหือ
อันบ่แม่นใส่เหี่ยวนี่บ่
โมเมนต์ใช่เคยได้แล้วแต่
ใช่บ่ได้บ่ได้
มื้อนี้บ่ได้
โอ้
เจอคนเพิ่นเจอคนหูจักเพิ่นซื้อ เพิ่นละ
ตายแล้วบ่เนี่ย
ยังครับยังบ่ตายครับ
วาย
ยังยังยัง
อันตรายครับพี่น้องงูห่าง <laughs> ได้หนูตัวนึงครับพี่น้องเพราะสิปีนกินเพราะ อ้อมกัน เรียบร้อยแล้วกินเรียบร้อยแล้วลาบกันเรียบร้อยแล้วก็ไป มันหึงเพราะลาบ คนกินก็บ่หลายครับสองสามคน ก็เลย สิปิ้งคนวะ ปิ้งสู้กันกินแต่แจ่วหัวโปก เนาะ
เอาแล้ว ได้ได้ได้ตายแล้ว
ผมลวกคน
อันนั้น เพราะว่าพ่อเราบ่อยู่เฮือน ก็ที่ออกมาแล้วก็ถามแล้วสิไปส่งเลยก็ไปเก็บส่งเลย
ล้างน้ำเหรอเนาะบัดนี้
นี่กำลังหูดอยู่ครับ กินได้ทุก
ปิ้งเหรอบัดนี้ ชำแหละปิ้งเหรอบัดนี้
ล้างน้ำก่อนครับ
ได้ยัง ไปกอง กีดร้อนกีด
ระวังขี้แตกนะ
พี่ต่อยของเรา ครั้งแรกครับที่สะ
กี้อย่าทิ่มเลยยางเขียนกี้เลย
ที่ครัว ที่ชำแหละหนูส่วนมากจะชำแหละแมวครับผม <laughs> เป็นหยังมากินแมวคนแบบนี้
แซ่บเลยกินแมวนี่แซ่บนะ
เหมาะ
บอกเดียว
อืม กินบ่ได้โอ้
แล้วคำเราคนคน
ย
แซ่บ
คน
คนเข้าดังกับจ้าบงมันเลย
ใส่มืออาชีพ ฮอนมา อู้ เสียวเห็นอย่างข้างในมาเนี่ย
เออ
เราเอาได้ตับกับไต
ปิ้งบ่
ปิดไปเท่าไหร่เอาไว้เหยียบ
มา ออกเบิดเลยเนาะมันออกละ
โอ้
เจ้าเอออย่าออกอย่าออก
เดี๋ยวออก
ตัวนี้ออกตัวขี้มัน
เอาไปใส่ออก
ออกมาแล้ว
นั่นแหละข้างละสีเลยนะ
ไม่พูดละซี่เลย
นั่นเนี่ยบอกยากเนาะ
ห่างกันแบ่งเด้อห่าง
ตัดบ่ห่างนี่
บ่นั่นนั่นแหละ
แบบนี้แล้วเนาะ
บ่ตัดเลยห่าง
บ่ต้องตัด
ตัด
ตัดเลยเลย
หางกับไส้ยาง
เออตัดไป
ไม่บ้า
แค่นี้
โอเค โอ้มักบัวนี่ กระเทียมอย่างดีเนาะ
เทียมน้ำมันหอยลองสุด
อาจารย์ต่อยดูสิค่ะ
ข้างหลังข้างหน้าข้างหลัง
นี่
ไม่ยังนี่
นูหันบอก
ไม่ไล่บ่
นูหันนูหัน
ใส่
โอ้ สำเร็จออกผ้าเครื่องออกแล้วได้เนาะ เพราะเราคู่กัน ส่วนนี้เป็นส่วนเครื่องในครับผม เครื่องในที่ ที่ปิ้งต่างหากกับหางนะครับปิ้งต่างหาก แซ่บสุดคือ ขี้หนูนะครับ ขมพร้อม มีมันพร้อมครับในไส้มันของมันจะมีความมัน ขมขมขมบีครับ แล้วก็ขมขี้ กระเพาะมันครับผม หางกับมันมันครับ แซ่บ บ่ต่างจากหนูหรือหางหนูหางหมู หางหนูกับหางหมู ความมันใกล้เคียงกัน นี่เป็นตับกับปอดครับ
ตกเลย
ตอกก็ห้าวเกินไป เออเป็นแบบปีนะครับ รอประมาณ ชั่วโมงนึงจะได้กิน
ประมาณนั้น
สนใจให้น้ำ ความสำคัญให้น้ำหนักหมดไหล คนบุกประสบความสำเร็จทุกอย่าง
มาเว้าอยู่ มีอยู่แปดสิบ กินแล้วเลย
แม่มันดอก
จะท่ายท่า ตะกี้พันนั่งอยู่ในหันแหละ ก็เปิดเพลงเปิด
ตำแจ่วหัวโปกครับผม
ทำอะไรขึ้นหรือว่ากา
ไอ้เหี้ยอะไร
อ๋อมันก็ มืดบ่เห็นหอมใหญ่หอม หอมบัวหอม
หอมบัวใหญ่
หอมใหญ่หรือว่าหอมแดง นี่ครับยังไส้ครับไส้กับหาง ขี้มันเลยครับพี่น้องขี้โพดมัน บ่ได้กินขี้หนูโอ้ยบ่กินหนูเลยครับผม แซ่บแปะตาย ว่ามันกิน ฮักเนี่ยกินฮัก หน่อไม้ฮักเนี่ยค่ะครับแซ่บแซ่บ ความขมมันเป็นยาที่
ทันแล้ว
โจขาถ้วยเลย ถ้วยครับ
อันคาซอนเอา เอามาค่อยเดี๋ยวค่อยจะมาฝากแม่ค่อย
อยู่นี่เราบอกกินเลย
วะค่อยเร่งที่สุดค่อยได้เป็นชั่วโมงเลย เร็วเร็วสุดค่อยนะ
ชั่วโมงนึง
มีเจียวหัวโปก
เออ ภายในนะ
จะครบ
อย่างดำ
ร้อยร้อยสามต้นแต่ว่าเจ้า
ดำด้วยนะฮะ
เจ้า
โอ้ยสามสิบนาทีก็แล้วเลย โอ้ยผมพอชั่วโมงนึง ได้ฮอตสามร้อยต้นแล้ว
ครับ
กิน
ได้เวลากินแล้วครับพี่น้องอื้อหือ วันนี้มีไข่ดาวพร้อมไข่ดาวหรือไข่ไข่เจียวเลยไข่ดาวเนาะ มีแจ่วหัวโปก นี่หนู ขาต้อยขาองแล้วก็คนสิเว้า
หาหน้ามันหาหน้ามัน เห็นกินหนังเยอะแล้ว
คือชีของข้าวแห้งแล้วเจ้าเนาะ
คุณคนหิวเขา
<laughs>
ตอนนี้เวเวลาเท่าไหร่ครับตอนนี้
โอ้ยสามโมงกว่าบ่
เวลาขนาดนี้สามโมงกว่า
อืม
ข้าวเที่ยงเนาะอันนี้เนาะ
เขาแรง เขาแรงเหรอ อือหือ
อืม
อ๋อขอกินน้ำเนี้
เหนียวปะครับ เหนียวปะ
ว่า
บอกบอก
หนูกับแมวเนี่ยแซ่บ
นะนะ
หนูแซ่บวะ
บอกบอกบอก Kiatnamkin ครับสวัสดีครับ เพิ่ไอมาเยี่ยมเยี่ยมเยียนซ่องกันขอกินน้ำเนี้โอ้บส่วนในจะคำนึงเนาะงึดเลย
มาเด้อพี่น้องเอ้ยใครกายมาก็มากินนะครับมากันเด้อพี่
เออ
ถือว่าส่วนเด้อนี่
ว่ามือ
อืม
เห็นผู้ประกัน
เขาว่าหนัง หนังแซ่บกว่าหมูนะ
เห็นหัวโผล่เมื่อกี้
ตอนนี้เห็นปะ
อืม
บ่เห็น
ขอกินแต่หนังครับ
เห็นคนซอยพริกปะ
ฟ้าแต่ปันหนู
โอ้แซ่บแซ่บนี่แซ่บมะกอก
เจ้าคือบุเฮ็ดเจ้ามึงเองเนี่ยเหรอ
ก็เฮ็ดช่อง อันยองพุ่น
หมา
แซ่บมันเงี้ย
อืม เอานี่หนัง
อืม
เอาต่อมักหนัง
หนัง
เพิ่นเพิ่นเป็นมักสายสายภาพยนตร์
ลองกระดูก กระดูกก็สิ
อืม
ย่ำได้อยู่
บอก อือหือ
นี่มันมันมาเลยเนี่ย
เขียวหักเสร็จแล้วเนาะ
มันหน้ามัน
บ่มัน
อืมเนี่ยบ่ค่อยมัน
อืม
ใครจะเคี่ยวเราดีเนาะ ยังดับกุ๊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 บ
มันต้องหลังเกี่ยวเข้า มันแน่ มันยังบนหนาวไปเลยนะ
อืม แซ่บหลีเนาะหนูเนาะ
อืม
บัตรคลิปแล้วเอาหนูไหมคะเอาหนูไหมคะเอาติ
หนูแยกกับหนูน้อยจะว่างหนูอย่าง
หนูคนดี
มือหนูคนดี
เอามันแล้วหนูเลย
กล้องโฟกัสที่จุดเดียว
แซ่บบอกให้เจียวและดอก
อื้อหือ สุดยอดเลย บ่เค็มบ่จาง
บ่มีรสชาติ
อืมขอท่า ไข่เจียวสมรัก
หนูครับถ้าบ่ได้กินถือว่า
บ่แม่นบ่ได้กินหนูแม่นบ่
อืมถือว่าบ่ได้กินหนูครับนี่สุดยอดครับเลยครับ
มีแต่หัวอาหารเถอะเนาะ
อืมบ่แม่นหนูเลี้ยงเลยอืม ส่วนมากป๋าจะเลี้ยงน่ะ
ว้า
หนูไม่ค่อยเลี้ยงป๋าหรอกอืม
ว
แล้วก็ไอ้ต่อยแล้วก็ไอ้ต่อยเลี้ยงไว้ด้วยเหรอ
เออ
อืม
แล้วเราตัวเห็นอะไร
นะ ตามป้าตาม
ถ้าไปกับป๋าป๋าจะเลี้ยงหนู
ปลาต่อยเนาะอันนี้ก็ได้
โอ้เดี๋ยวซุปฮ้อนโอ้โหสุดยอดครับ
เดี๋ยวอบตเพิ่นก็หาว่าเลี้ยงแม่เลยแล้วบัดนี้
อืมฮ้อนฮ้อนฮ้อน
โอ้แซ่บ มาหา Kiatnamkin ยามเดี๋ยวบ่เคยผิดหวังเลยเนาะเอ้า
น้ำ
อบตอบตเป็นเกียรติมาแฮงคักวันนี้ อบตแฮงมักซ้ำน้องหนู
ยอดที่มาครับ อืม มีกินยาข้าว
เนาะ
มันกินราคาแล้วบอก
หืม
กินราคาบอก
กินยาข้าวส่วนมากกับ ทางหน่อไม้มันกิน ขันอยู่น้ำกอเข้า ให้นากินของของเขา
เพราะว่ามันเป็นเติร์ดอยู่นะฮะ
นะครับผมเนาะ
ส่งให้นะ
ขี้หนู
หนูกัด
เข้ากำลังตั้งท้อง มันจะขึ้นปี มันจะกัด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 ลงมากินเลย
แย่จังหน่อย
กินไอ้
แล้วก็ขม
เข้าดังเข้าตั้งท้องนะ
สมุน สมุนจมอยู่ตรงส่งให้นะฮะ
แม่น
มันเลยเป็นเติร์ดเหรอวะ ดักเอาเนี่ยเหรอวะ ดักสองรอบ รอบแรกได้รอบสองมาได้
เจ้าของเพชรนิรันดร์เนี่ยครับ
อ๋อเจ้าปูเลย
บอก
เจ้ารับปูให้ทำกินเลย
บอก
อืม
อือหือ
คู่ยังคู่ยังวิทย์บอก
แต่บอกกินพร้อมปู
คุย
อืม
สม
แซ่บแซ่บจนเลียมือพี่น้องเลย
อืมผสมสูตรตามตำรับเลยบนเนี่ย
เป็นตากล้องพร้อม
โอ้แน่นอน
อือหือ
แซ่บแซ่บแซ่บอ่ะ
เห็นทุกอย่างให้เธอแล้ว
อืม
แต่เธอยังเป็นอะไร
อืม
ให้กับเขาอยู่เหมือนเดิม
ไม่ไม่
อารมณ์
ทำไมเธอช้าจังวะ
ไอ้ต้อยเมื่อต้องเหลือมันตัดเมื่อไหร่
เลือกกินนะบ้านี่
หืม
ว่า
แสดงว่าอิ่มเลยนี่
โห
เลือกกินเลย
หามึงหนังมัน
สุดท้ายก็ตายด้วยไข่ดาว
ไข่ ไข่ดาวสมรักครับ ร้านเพิ่นไข่ดาวสมรัก
ไว้มันเย็นมันบุข้าวเลย
ว่า
นี่ไฟเย็นแล้ว มีกินงอก
มันกินมันได้ครับ
โอ้แน่นอนอยู่ไข่ดาวสมรัก ขายมาคือเก้า
กินบ่ห่าง
แซ่บได้
อืม เดี๋ยว หางหนูครับ
จาน
ทำมีก้อยอยู่
ใช้ถุงในชิเมื่อฝากน้องกระบู
สมัยตะโกนเด้อพี่น้อง
ยังตับบ่
เนาะ ให้อันยองกินซะ
เฮ้ย
ถ้าบอกกินแสดงว่าไม่กินซะเลย
บ่
อืม
หวนครับเอาให้ให้ให้ท่านอบตก็กิน
กินซะแปลว่ากินดะ
แบ่งครึ่งหรือว่าจะกันไง
ก่อน แบ่งครึ่ง
อบตครึ่งหนึ่ง
แบ่งครึ่งวะ
ให้ดูอีหลีนี่บอนี่
อีก
บ่ละ
เดี๋ยว
เข้าปากเด้
อันนี้เขาวัด
บ่
ห้าร้อย
คนละครึ่ง
เอาให้พยาบาลน้ำ
ก็ยากอยู่เห็นว่ากันเลย
อืมคักเอ๋ย
คันจุเจ้าเท่าเลยจุเจ้ากินตับกินไตมันบ่คือเนาะ
เออมันบ่แข็งแรง
มันจิปึกจีนาเขาวะ เล็กน้อยหน้ามาตัวกิน
แซ่บปัญหา แซ่บปัญหา
ตัวเดียวอันเดียว มันมีแค่ย่ำอยู่ตัวนึง ไผ่สักหน่อยหมดละ
เรากินนะ
เอาหนังนี่ท่านอบต มาซ่อง Kiatnamkin ต้องอบตต้องกินให้อิ่มเลย เดี๋ยวที่ซื้อเอ Kiatnamkin เพื่อที่อย่างนะ เผื่อหน้าเพิ่ง
ฝากเว้าแล้วเลยกินเนี่ย กินอย่างเดียวแล้ว
พี่ต่อยกินให้ เอฟ ซี ด้วยดิ กิน เอฟ ซี ด้วยดูหน่อย
กำลัง
อืม
สะสมไขมันเลย กำลังเริ่มแล้วนะ กำลังเริ่มมีมันแล้ว
แต่ส่วนส่วน เอฟ ซี กินดีกว่า
เลยครับเด้อ ปิ้งหนู ยังบ่มันปานใด พวกหาหนูหนูหากันใหญ่ไปเนี่ย ต้องรอไปตักเดือนสองเดือน เกี่ยวเข้าหลังเกี่ยวเข้าแล้ว
ไม่มัน ไม่มันแต่ฟิตครับ
ฮะ ปั่นเล่นร้อยเมตรบ่พิษ
บอกหมายถึงว่า เนื้อดึงออกยากฟิต
บ่
นะครับ
สตาร์ทติดยาก
เออ เที่ยวหน้าต้องอบพ่นแบบ
มาได้ เอฟซี
คักพ่น
กันเลย
เธอเน่าสิรับเท่าไหร่
กินกัน
เจ้าสิรับผมมาเที่ยวนะ
มีคนกินหลายนี่บอกเออมีคนกินนี่
อืม
สังเกตเบื้องตัวเดียวกิน บอกเออบ่มีคนกินเลย
อืม
สังเกตเบิ่งตัวเดียวกิน
ก้อย ก้อย
บ่หมด
ก้อย
อืมก็ก้อยใส่ยอดโมง
ไปซื้อหม
กับ
บอกติดตาม Kiatnamkin เด้อ
กับคั่วบอกคั่ว
อ้อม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 
คั่วใส่ผักไส้อ้อม
คั่วคั่ว
แกงคั่วน่ะแกงอ้อมน่ะ
คั่วใส่ผักไส้
อาศัยเพื่อนนำนี่แหละนี่เลย
คั่วขม
คนลูกมันแข็งดียอมรับ
แต่ยุ้ยกินน้ำเรา เราพามากินเลื่อย Kiatnamkin
ตัวเป็นโลเลยเนาะ
กินอิ่มเลยเนาะอิ่มบอกกินไปเลยเนาะ
อิ่มแล้วค่อย
อืม
อืม
ปิดคลิปสิปิดคลิปแล้วก็ สุดท้ายก็ ขอความเห็นใจกดไลค์ subscribe นะครับด้วยพี่น้องครับ แล้วก็
ที่สำคัญกดติดตามหลายๆนะครับ
ครับผมติดตามอะไรครับผม แล้วก็เออช่วงนี้เป็นช่วงคิด ก็เห็นใจขอความ ให้ความเห็นใจพี่น้องที่ถึกน้ำท่วมครับ ทั่วประเทศครับภาคกลางภาคอีสาน อุบล ศรีสะเกษขอนแก่นร้อยเอ็ดกับแถวภาคกลาง
ชัยภูมิ
ภาคกลางก็มีหลายครับ แถวอยุธยาแถวอย่าง กรุงเทพ ก็ เห็นใจครับเห็นใจครับ เอาใจช่วยครับให้พาวิกฤตนี้ไปด้วยกันครับผม ขอให้เรื่องร้ายผ่านไปโดยเร็วครับ
สู้ๆครับ
สู้ครับสุดท้ายนี้ขอโบกมือลาสวัสดีครับพี่น้องครับขอบคุณมากมายครับผม
ขอบคุณครับ